สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่งาน meeting ของ ทาง เซิร์ฟเวอร์ TEXAS RolePlay นะคะ ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เกมใน RedM นะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยที่พวกเราได้มา <laughs> ลองไปงาน meeting อะไรแบบนี้นะคะ ที่จะเป็นการเจอหน้ากันของคนที่รู้จักผ่านในเกมทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงทีมงานแอดมินผู้สร้างเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยนะคะ ก็คิดว่าคงเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับใครหลาย ๆ คน ก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศนี้ไว้นะคะ แนะนำตัวก่อนว่าอันนี้ชื่อต้นว่านนะคะ แล้วก็อันนี้ชื่อชูน โดยที่ต้นว่านเนี่ยในเกมเนี่ยสวมบทบาทเป็นนาตาชานาตาเลียนะคะ แล้วก็ชูนสวมบทบาทเป็นลีโอนาร์โดซาลามันกานะคะ อยู่กลุ่มโรดอน ก็เผื่อว่าถ้าใคร เป็นผู้เล่นจากทางเซิร์ฟ TEXAS RolePlay ก็ถ้ารู้จักกันมาเจอกันในงานก็ทักทายกันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไปถึงที่งานแล้วจะมี บรรยากาศยังไงบ้างนะคะ
เฮ้ยฉันฟ้องนะ
ครึ่งตัว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉันฟ้องเก็บก่อนเก็บก่อนเมาก่อนค่อยถ่าย
ขออนุญาตดูนะครับอ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านสุภาพสตรีท่านสุภาพบุรุษนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ TEXAS Meeting นะครับ ทุกท่านน่าจะคุ้นเสียงผมเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าท่านไหนไม่รู้จักนะครับ ก็คือผมวอเตอร์นะครับ
ถ้ารู้จักก็แปลว่าเคยไปยืมเงินมาแล้ว
ใช่ครับ
เอาจริงก็คือไม่ได้เคยเจอทุกคนเลยแล้วเอาจริงก็ ไม่เคยจัดอะไรอย่างนี้เลยเว้ยแบบ อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่แบบจัดงานอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็ รู้สึกแบบรู้สึกดีมากนะที่ทุกคนได้มาร่วมกันเพราะว่า ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามแบบ RedM มาตั้งแต่แรกอะก็คือ ผมกับเควินอะทำกันมาแบบตั้งแต่แบบไม่มีใครรู้จักเลยอะจนแบบว่ามันกลายเป็นกระแสในช่วงนี้เนาะ
สวัสดีครับ เควินครับ ก็ดีใจที่ได้พบเจอทุกคนนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้จะสนุกแล้วก็เต็มที่กับกิจกรรมที่ทาง TEXAS จัดให้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ชื่อมิวนะครับเป็นเขาจะเรียกกันเป็นหมอสายเนาะไอตัวหมวกเขียวๆมา ก็ ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ
ผมก็คือชอบตอบ ticket สาวๆก่อน
มีหน้าตอนนี้ก็จะย้ายไปห้องนู้นละ โอเคโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่มานะครับ
หรือ
โจนาธานเนาะโจนาธานเนาะอันนี้เป็น
คนที่เคลียร์ ticket เหมือนกัน
อ๋อ
เป็นอันดับสอง
เชิญท่านจอนครับเชิญท่านจอน
หาละ
เราเจอบ่อย
โอเควันนี้ก็
สวัสดีครับทุกคน
เสียงอย่างเข้มนะ แนะนำตัวหน่อย
น่าจะเจอกันบ่อยๆครับใครที่ได้เจอใครที่ พูดตัวบ่อยๆก็น่าจะเจอผมลองมาจากหมอสัตว์นะ กับคนที่เบิกรถม้าเนาะจะเจอบ่อย ก็ ในเกมกับในตัวจริงก็เหมือนกันครับอ้วนๆผมยาวอะไร ครับผม ยินดีได้เจอทุกคน
ขอบคุณท่านจอนนะครับ
แต่เขาก็ต้องออกมาเพราะว่าเขาคือคนที่ทำกราฟิกให้กับ TEXAS มาตลอด
ใครอยู่ที่นี่เราต้องพูดกันทุกคนนะครับ
ใช่คือคนนี้ไม่ได้เลยต้องแนะนำจริงๆเพราะว่าเขาเป็นคนทำกราฟิกให้ทางเซิร์ฟเวอร์ของเราแล้วก็ทางเพจทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับกราฟิกก็คือ เมอร์ลิส มาได้เลย
เมอร์ลิสเนี่ย ในเกมเนี่ยเจอกันครั้งแรกเขาบังคับให้ผมเรียกเขาว่าคนสวย
สวัสดีค่ะชื่อเมอร์ลิสค่ะก็เป็นช่างภาพเป็นกราฟิก
เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างใช่
สวัสดีครับผม เคฟนะครับใน IC ชื่อเคฟเดอะแกนชายนะครับเป็นหลานลุงนะครับใน IC จะเห็นผมเป็นตัวเล็กๆที่ชอบแต่งตัวแบบป่วนๆชาวบ้านตาม ไร่ปลูกผักแล้วก็ที่ล่าสัตว์นะครับแล้วก็ในเมืองวาเลนไทน์ครับ
มักจะโดนปล้นมักจะโดนปล้นแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นหลานลุงเควินนะอันนี้คือว่าที่เด็ดแล้วโจรก็จะแบบว่าหลานลุงเควินแล้วยังไงวะ ไปเป็นเจมส์
เจมส์ครับเจมส์นะครับ
เป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลเรื่องของ ใครสมัครเข้าเมืองมาสัมภาษณ์ก็จะเจอเจมส์ก่อนเลย
ต้อง
เรื่อง
ต้อง
ไม่ได้เรื่องที่
ขนาดนี้นะ นั่นเจมส์
ต้องผ่านยังไงต้องผ่านคนนี้ผ่านคนนี้
ใครที่หลายรอบสอบหลายรอบหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ สอบเข้ามาเล่น นะครับ
เฮ้ยเอาจริงไอ้เรื่องการสอบเนี่ยนะเพราะว่ามันเป็นความพยายามอย่างที่ผมประทับใจนะคือผมอ่ะอาจจะไม่ได้เป็นคนตรวจสอบประจำแต่ก็คือคุยกับเจมส์หรือว่าคุยกับ อีกคนนึงแล้วก็คือ ชื่ออะไรแฟรงค์หรือโดนแวนก็คือคุยกันตลอดว่าคือผมจะเห็นเคสเยอะมากที่แบบว่าส่งมาแล้วไม่ผ่านส่งมาแล้วไม่ผ่านประมาณ4 5 6 7 8รอบเนี่ยเขาก็ยังส่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบคนที่ไม่พยายามมาเล่นในเกมมันคือคนที่เขาอยากจะมาเล่นจริงๆแบบว่าส่งไม่ผ่านก็ยังส่งมาเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านผ่านเสร็จเข้ามาในเกมก็ต้องมาใช้ความลำบากแล้วก็มาอยู่กับแม่มดอีกต้องมานั่ง cast มาเสียของมาอะไรอีกแบบก็ทุกคนก็ทนเล่นมาแบบคือผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ คือผมเห็นความพยายามของทุกคนแบบโคตรซึ้งที่แบบเข้ามาเล่นกัน เอาเลยพูดเองเลย
โดนแวนครับโดนแวนแอคคินสันนะครับ ชอบเป็นเลยคิดเท
จำหน้าไว้นะครับ
จำหน้าไว้ มีอะไรโทรหาไอ้ฟันติสก่อนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนครับก็ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ TEXAS เนาะ จริงๆทีมงานก็ไอ้กูไม่ได้ร้อง ทีมงานก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอเป็นตัวแทนให้กับทีมงานก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ TEXAS เนาะแล้วก็ ช่วงนี้ก็อยากให้เข้าเมืองกันทุกคนด้วย เหงามากเลย ครับ ครับ อดยากแก๊งเนี้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หัวหน้าหน้าแดงแล้ว ครับผม ใส่เสื้อเบอร์อะไรครับ เสื้อ XL ขอ XL ตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณท่านเจสซี่นะครับขอบคุณท่านเจสซี่หน่อยนะครับคนต่อไปนะครับ ชี้เลยครับ ทำมือรูปอีชี้ที่ใครดี
ทำมือลูกอี
ตรงไหน อ๋อโอเคครับ ครับ เดี๋ยว ขอเชิญสุภาพสตรีนะครับ
ชื่อลาน่าเรเปียค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ลาน่าเรเปีย
ลาน่า ลาน่าใช่ไหม ลาน่าจ้ะอยู่แก๊งอะไรครับหรือว่า
ไม่ตอนนี้ไม่อยู่แก๊งค่ะฟาร์มอย่างเดียว
อ๋อฟาร์มอย่างเดียว
ลีโอนาร์โดซาลามันกาครับ
ลีโอ นะ
ก็อาจจะเจอผมได้ในซาลูโรดอน
ถ้าใครมาทันตอนแข่งยิงปืนแรกๆก็จะเป็นลีโอป่ะที่เป็นเอ้ยไม่ใช่เป็นลีโอไม่ใช่ลีโอหรือเป็นมูนใช่ไหมแต่ลีโอเข้ารอบใน
ใช่ครับท่านมูลเป็นอาจารย์ผมเองครับ
โอ้
ชิงแชมป์กับอาจารย์แต่ว่าแพ้อาจารย์
แพ้อาจารย์ ล้มอาจารย์ไม่ได้
ล้มไม่ได้
โอเค
มีอะไรจะสัมภาษณ์ผมไหมครับ
เอาแต่นี่อากาศดีไหมครับ
อากาศดีอยู่ครับ
แนะนำตัวเยอะกว่านี้หน่อยแนะนำตัวแบบว่ามันมาเรียกมันยังไง
อ๋อ
ยังไงบ้าง
บาร์เรียนพ่อค้าครับ เป็นคุณพ่อค้าประจำเมืองครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ขยับมา เป็นเริ่มแบบเริ่มซ้อมอะไรเริ่มยิงกันใช่เริ่มยิงกันบู
เริ่มสร้าง story กันนะ
แก๊งนี้
เรียกได้ว่าเริ่มสร้างศัตรูนะครับIC ก็คือบทบาท IC ครับ OC ก็คือ OC ครับ บอกว่าเดินออกไปไม่มีใครกระทืบใครครับผม โอเคครับขอบคุณครับ
ชื่อเต็มของผู้ว่าชื่ออะไร
กูโฮ
ตอบช้าตอบช้าได้คะแนนน้อยนะตอบช้าได้คะแนนน้อย
อันนี้ทุกคนต้องรู้นะ
ไม่ใช่อิตาลีนะ โอเคถูกอยู่11คน มีคนหลงไป10คน
อิซาเบล
โอ้น้อยออก
โอเค
อ่า
หมุน ยังไงปืนหรือเปล่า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  ปืนไหมปืนไหมปืนไหม
เป่าชุบนะเป่ายิงชุบ
โอ เค โอ้ ได้รางวัลใหญ่สุดนะอันนี้ต้องบอกว่ารางวัลใหญ่สุดเป็นเวโรนิก้านะได้บ้าง ดูว่าจะได้ปืนกลับไปให้โรดอนหรือว่าจะเอาเสื้อกั๊กกลับไปนะ ปืนหรือเปล่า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 
ค่ะตอนนี้ก็กลับจากงาน meeting แล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะคะ ก็สนุกมากเลยทั้งเล่นกิจกรรมของทางทีมงานจัดมาแล้วก็ได้ทานอาหารได้พูดคุยกับคนที่เล่นอยู่ใน TEXAS ด้วยกันเคยเจอหน้ากันมาก่อนแล้วก็มาคุยมารู้จักตัวจริงกันอาจจะไม่ได้แบบทำความรู้จักตัวจริงกันลึกซึ้งแต่ว่าเราได้มาคุยถึงสถานการณ์ของในเมืองได้มาคุยเกี่ยวกับบรรยากาศที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ได้ใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะแล้วก็ รู้สึกดีมากที่วันนี้ได้มานะคะได้ปืนไปคนละกระบอก <laughs> อันนี้คือแบบว่าเซอร์ไพรส์มากแบบไม่คิดว่าจะได้นะคะแต่แบบมันจังหวะมันได้ก็ได้เฉยเลยก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ทำให้แบบสถานการณ์มันมาอย่างนี้รู้สึกโชคดีมากขอบคุณทีมงานด้วยที่จัดเกมที่แจกของให้นะคะแล้วก็ เห็นได้ถึงความพยายามที่จะแบบว่า พัฒนาให้เมืองมันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะหวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะจะ ได้เห็นถึงบรรยากาศที่ดีๆเห็นคุณค่าของการที่เรามารู้จักกันถึงแม้ว่าในเมืองเนี่ยเราจะสวมบทบาท roleplay กันแต่ว่าเราก็ถือว่ามันเป็น moment ดีๆเป็นประสบการณ์ดีๆที่เราได้มาเจอพบปะกับผู้คนจริงๆนะคะเราได้สร้างประสบการณ์ใหม่ๆเราได้สร้าง มิตรภาพใหม่ๆขึ้นมาจริงๆนะคะส่วนสำหรับใครที่ ไม่เคยหรือไม่รู้จัก RedM ไม่รู้จักการสวมบทบาท roleplay นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะให้มาเปิดใจลองร่วมสนุกด้วยกันดูนะคะถ้าอยากรู้ว่า เมืองที่เราพูดถึงอยู่เนี้ยที่จัดงา นี้ขึ้นมาเนี่ยคือเมืองอะไรก็เดี๋ยวจะมีการทิ้ง contact ทิ้งช่องทางติดตามให้ไว้ให้นะคะ ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สามารถทักมาถามได้เลยนะคะ เราก็พร้อมยินดีพร้อมที่จะแบบว่าแนะนำแล้วก็พร้อมที่จะ สอนให้มาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ชอบแล้วก็อยากสนับสนุน นาตาชากับลีโอหรือว่าต้นว่านกับชูนนะคะ ก็สามารถกด subscribe กด ไลค์กดแชร์กันได้นะคะ แล้วก็พยายามจะทำคอนเทนต์ที่แบบว่าดีๆออกมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ ก็ขอบคุณมากที่ดูจนถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ